ผมมั่นใจว่าทุกท่านคงต้องได้ยินข่าวที่กำลังเป็นที่อื้อฉาวอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับกระบวนการขโมยข้อสอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถึงแม้ตำรวจไซเบอร์จะยังไม่ได้เอ่ยชื่อรองผบ.ตร.ว่าเป็นใครแต่ทุกคนก็ทราบดีว่าหมายถึงใคร ดังนั้นผมขอยืนยันอีกครั้งครับว่าถ้าบิ๊กโจ๊กกระทำความผิดจริงอย่างที่ถูกกล่าวหาผมก็จะไม่เข้าข้างหรือแก้ต่างให้เป็นอันขาดเพราะผมรักความถูกต้องและความยุติธรรม ถ้ามีการกระทำความผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดครับ
ยังมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง
ประเด็นของคลิปนี้ไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กโดยตรง แต่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่ตำรวจไซเบอร์นำเสนอเกี่ยวกับกระบวนการขโมยข้อสอบเพราะหลังจากที่ได้ฟังพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ ดีพอให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการโกงข้อสอบผมรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับข้อมูลบางเรื่องเลยตัดสินใจขุดค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้เคยปรากฏเป็นข่าวออนไลน์เกี่ยวกับการจับเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่ทั้งสองครั้งจากการแถลงข่าวและให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอที่ยืนยันว่าตำรวจไซเบอร์ไม่เคยรู้เรื่องขบวนการขโมยข้อสอบมาก่อนเลยเพราะความจริงเพิ่งจะปรากฏหลังจากที่ได้มีการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ครั้งที่2เมื่อเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมาเนื่องจากเป็นการกระทำความผิดซ้ำของเจ้าแม่เว็บพนันมินนี่ตำรวจไซเบอร์จึงต้องการค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างการจับกุมทั้งสองครั้งด้วยการย้อนกลับไปตรวจเช็คคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาจากคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ปี 66 ที่ทางตำรวจไซเบอร์ได้ยึดเอาไว้เป็นหลักฐานจึงได้พบข้อมูลแชทในโทรศัพท์มือถือว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนขโมยข้อสอบ และที่สำคัญตำรวจไซเบอร์ยังพบว่ามีเส้นเงินซึ่งเป็นการโอนเงินจากบัญชีม้าเพื่อเป็นค่าตอบแทนไปยังผู้ร่วมขบวนการขโมยข้อสอบอีกด้วยจึงกลายเป็นหลักฐานมัดแน่นเพราะมีการระบุไว้ว่าเป็นการโอนเงินเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา เมื่อได้เห็นหลักฐานเส้นเงินที่ตำรวจไซเบอร์ได้นำมาเปิดเผยออกสื่อต่างๆผมรู้สึกแปลกใจครับและตั้งคำถามว่ามันเป็นไปได้เหรอที่ตำรวจไซเบอร์จะไม่เคยพบเห็นข้อมูลเส้นเงินในการโอนเงินจากบัญชีม้าของผู้ต้องหาจากคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ปี 66 ที่เกี่ยวโยงกับการกระทำความผิดในการขโมยข้อสอบเพราะทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือก็เป็นเครื่องเดิมที่ตำรวจไซเบอร์ได้ยึดจากผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาตั้งแต่ปี 66
โอเคเขาสงสัยกันว่าไอ้แชทไลน์ว่ากันด้วยเรื่องข้อสอบนิติจุฬา ตำรวจไซเบอร์เผลอๆจะรู้จะเห็นจะเจอตั้งแต่เมื่อครั้งที่จับมินนี่ครั้งแรกแล้วแต่ทอดระยะมา ทำเป็นคดีในช่วงนี้ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเขาสงสัยกันอย่างนั้น รู้มาตั้งนานแล้วแหละแต่เพิ่งมาทำเป็นคดีตอนนี้
ผมว่าไม่ใช่นะครับคือจริงๆเนี่ยคือถ้าเราพบการกระทำผิดแล้วเราไม่ดำเนินการเนี่ยมันคือการละเว้นนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ย
ครับ
เรา ไม่ใช่เราคือมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ครับ
แล้วก็ตรวจพบเมื่อตรวจพบนะครับก็รวบรวมพยานหลักฐานนะครับพบว่าน่าเชื่อว่ามีการกระทำผิดจริงจึงเข้ามาแจ้งความ
ครับ อืม ครับ
ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนบก.สท.1 จึงมีการดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายครับ
อ๋อครับ
หลังจากที่ผมค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม จึงได้พบว่าเส้นเงินต่างๆ ที่ตำรวจไซเบอร์อ้างว่าเพิ่งตรวจพบเกี่ยวกับขบวนการขโมยข้อสอบนั้น มันเป็นเส้นเงินที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับเส้นเงินที่ทางตำรวจไซเบอร์ได้เคยเปิดเผย จากการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่เมื่อปี 66 ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละเดือน แต่ช่วงเวลาก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน เพื่อให้เห็นชัดเจนและง่ายแก่ความเข้าใจ ผมได้ทำเป็นตารางเวลาไทม์ไลน์ของเส้นเงินจากการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ทั้งสองครั้ง ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ระบุว่าในการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ครั้งแรกเมื่อปี 66 มีเส้นเงินจากบัญชีม้าเกิดขึ้นในเดือนกันยายนถึงธันวาคม ปี 65 และมกราคมถึงพฤษภาคมปี 66 หรือช่วงเดือนที่เป็นสีแดงทั้งหมด ส่วนสีเหลืองคือเดือนที่มีเส้นเงินจากการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ครั้งที่ 2 ท่านสามารถเช็คหลักฐานยืนยันข้อเท็จจริง และที่มาของข้อมูลที่ผมนำมาใช้ในการสร้างไทม์ไลน์เส้นเงินบัญชีม้าในครั้งนี้ ได้ที่ท้ายคลิปนี้ครับ ซึ่งเมื่อนำข้อมูลมาวางไว้ข้างๆกันเป็นไทม์ไลน์แบบนี้แล้ว มันทำให้เห็นอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า เส้นเงินในคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่ทั้งสองรอบ มันเชื่อมโยงและต่อเนื่องกัน โดยเฉพาะเส้นเงินที่เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี 66 ซึ่งเป็นเดือนที่มีการจับเว็บพนันออนไลน์มินนี่ครั้งที่ 1 จึงไม่น่าที่จะเป็นไปได้ที่ตำรวจไซเบอร์จะไม่เช็คเส้นทางเงินในเดือนนั้นตั้งแต่แรก เมื่อถามว่าทำไมตำรวจไซเบอร์ถึงได้ใช้เวลายาวนานในการค้นหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์ และโทรศัพท์มือถือของกลางที่ยึดไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอตอบว่าสาเหตุที่ต้องใช้เวลานานเป็นเพราะข้อมูลมันเยอะมาก ทั้งข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ในโทรศัพท์มือถือ และใน external hard drive มันมีจำนวนมหาศาล ซึ่งตรงนี้ก็พอจะเข้าใจได้นะครับ เพราะสมัยนี้ทั้งคอมพิวเตอร์และ external hard drive มันมีพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเป็นพันๆกิก
อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เรายึดไม่ที่เราที่บช.สท.ได้ยึดมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ปี 66 เนี่ย
ครับ
ข้อมูลมันเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ต้องใช้เวลามากแล้วก็ในการตรวจสอบเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
จนถึงวันนี้ก็ยังมีการตรวจสอบครับ
อ๋อ
ยังตรวจสอบไม่หมดเลยเหรอฮะ
เยอะมากครับข้อมูลเนี่ยเยอะจริงๆฮะ
อืม
เดี๋ยวคอมพิวเตอร์กี่เครื่องเนี่ย
ไม่แน่ใจครับแต่มันมีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้ง โทรศัพท์
มือถือ
นะครับแท็บเล็ตนะฮะexternal hard disk อะไรต่างๆเนี่ยมันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเยอะมากนะครับและความจุเนี่ยก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆคลี่ออกมาครับ
ครับ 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 ครับ
แต่ท่านคงจะลืมไปมั้งครับว่าท่านได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าพบการกระทำความผิดในการขโมยข้อสอบจากแชทในโทรศัพท์มือถือซึ่งส่วนใหญ่สมาร์ทโฟนสมัยนี้มีความจุมากสุดก็ไม่เกิน500 กิกและสามารถเลือกดูเฉพาะเจาะจงข้อมูลจากแอปแชทเท่านั้นก็ได้
เจ้ากระต่ายตัวน้อย ได้
ลองตรวจสอบกับคดีแรกเมื่อปี 66 นะครับว่ามีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับเราจึง พบนะครับว่า ในอุปกรณ์โทรศัพท์นะครับมีข้อมูล หลายๆเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับการนำข้อสอบออกจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็พบถึง แชทถึงความเชื่อมโยงต่างๆในลักษณะที่กระทำเป็นกลุ่มบุคคล นะครับซึ่งเกิดความเสียหาย กับ ตัวมหาวิทยาลัยเอง
สรุปได้ว่าข้อมูลมันไม่ได้มากขนาดนั้นครับท่าน ดังนั้นถ้าไม่มีข้อมูลอื่นที่ตำรวจไซเบอร์จะนำเสนอ ผมสามารถที่จะสรุปได้จากข้อมูลที่เคยเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ ตั้งแต่มีการจับเว็บพนันออนไลน์ครั้งแรกถึงตอนนี้ว่า ข้อมูลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ จึงเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจไซเบอร์จะไม่เห็นข้อมูลการแชทและเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับขบวนการขโมยข้อสอบตั้งแต่แรก คุณว่าจริงหรือไม่อย่างไรแสดงความคิดเห็นได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
แอบรักแอบซึ้ง หลงไหลในพระจันทร์นวลผ่อง ทุกทุกค่ำคืน เจ้านั้นเฝ้าชะเง้อคอยมอง ใจเจ้ามนมอง ทุกครั้งที่ไม่เจอหน้าจันทร์ เจ้ากระต่ายตัวน้อย เจ้าแอบหมายจันทร์บนฟากฟ้า เจ้ากระต่ายตัวน้อย ได้แต่แงนมองจนสุดตา โอ้อนิจจา ที่จันไม่เคยมองย้อน